ประมาณนี้ครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
โอเคพอเราก็มารีวิว S1000 นะครับ เรามาฟังเสียงท่อ S1000 กันเลย
เขามาออกรถนะครับ ออกอีกแล้ว
ศูนย์ BM Motorrad นะครับ
ตอนนี้ก็มาศูนย์ BM นะครับ ก็มาฟังเสียงเฉยคือต้องบอกเลยว่าการมาครั้งนี้เป็นการมาที่ภูมิใจและเป็นการที่เฟลไปด้วยกัน
ภูมิใจ คือไม่ได้เทไม่เป็นไรครับ คือมาดูพอใจแล้ว ไม่เกิน2 ปีน่าจะได้ เป็นของอุบลนะครับ มาฟังเสียงครับ เป็นท่อเดิมหรือท่อแต่งครับ
ท่อเดิมครับตัวนี้
อ๋อ ใช่ไหมเผื่อเอาเทคคอมได้
นะครับก็ อันนี้ก็ S1000 เจ้าขึ้น
ต้องใส่เกียร์
ได้ไหม ตัวนี้มันต้องใส่เกียร์เลยครับไม่งั้นก็จะการไม่ให้เรา
คือตัวนี้เป็นรอบๆเนี่ย
รอบเลยครับต้องวิ่งครบ พันโลถึงรอบ รอบอยู่ที่ประมาณแต่ถ้าหมดรอบแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ตอนเริ่มต้นก็จะมีเลนรถ แล้วก็มี ก็ แล้วพอได้ผลรอบก็จะมีเลนรถแล้วก็เลน เกียร์ นี่เดี๋ยวต้อง เพราะว่าถ้าไม่เข้าเกียร์เขาจะล็อก ก็จะเล่นได้ ผมด้วย ตรงนี้ก็จะมีระบบป้องกันความปลอดภัยครับถ้าเขาตั้งให้เราขึ้นเข้าเกียร์ดับเลย
จะไม่กระตุกครับ
ไม่กระตุกครับทุกอย่าง ก็ตัวแสดงผลก็จะเป็นตัวนี้เกี่ยวกับสถานะของเครื่องยนต์
ดีแหละ
ก็จะมีพวกอุณหภูมิตัวนี้มันแจ้ง service
คือรถมีปัญหาอะไรมันขึ้น message ขึ้นมาเลย
ใช่ครับแจ้ง service อันนี้แบตเตอรี่ก็จะ บอกแบตเตอรี่แล้วก็เซ็นเซอร์ลมยางแต่ว่าเซ็นเซอร์ลมยางมันต้องวิ่งก่อนมันจะ วัดด้วยการเหวี่ยง แล้วมันจะบอกค่ามาว่าหน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะใช้ในการเลื่อนได้ถ้าเป็นด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นการปรับไปตัวนี้จะบอกเกี่ยวกับทริปต่างๆอะไรเงี้ยทริป มันก็จะมี2ทริปตั้งใน2ทริปส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของลมยาง ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของ service ละตอนนี้เขานัด
อ้าว
service service รอบ1,000 โลก็คือมันครบระยะก่อนลูกค้าจองคันนี้ไว้ เกิน3 เดือนอะไรเงี้ยครับ
เกิน3 เดือน
แล้วคันนี้มันครบกำหนดระยะเวลาแต่ว่า ไมล์มันยังไม่ถึงไมล์เพิ่ง3 กิโลเลย
ก็คือขี่ให้มันครบ1,000
ตั้งไว้
โลใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมีสองอย่างคือ เวลากับระยะทาง ส่วนหน้าต่อไปก็จะเป็นตัวนี้หน้าโหมดสปอร์ต ก็จะเป็นหน้าปัดโหมดสปอร์ตก็จะ โชว์เกี่ยวกับรอบเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย
คือปรับได้ด้วยใช่ไหมครับ ปรับหน้า
ตัวนี้ปรับได้ครับใช่ปรับได้ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยถนัดสปอร์ตเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นพวก navigator ที่เชื่อมกับโทรศัพท์ใช่ครับอันนี้ก็เกี่ยวกับฟังเพลงรับสาย
บลูทูธ
ตอนนี้ก็จะเป็น setting เกี่ยวกับระบบต่างๆอะไรพวกนี้ครับพวกตั้งค่าเครื่องยนต์เขาก็จะตั้ง พวกปิดไฟปิดอะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบนะ เกี่ยวกับพวกเวลาภาษา
ประมาณนี้ครับ
ทุกครั้งที่มี service หรือเครื่องยนต์มีปัญหามันก็จะขึ้นเตือน ใช่จะบอกก่อนแต่เราสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็เลื่อน เราปรับได้แต่ว่าก็จะขึ้นโชว์อยู่ว่า มันมี เครื่องไหนบ้าง
แต่คือไม่เป็นไรใช่ไหมครับเพราะว่ามันใกล้ถึง
ใช่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าระยะหมดแล้ว
เวลาเปลี่ยนท่อไม่ขึ้นโค้ดใช่ไหมครับ
เปลี่ยนข้อขึ้นโค้ดครับ
ก็คือต้องมาแก้ใช่ไหมครับ
แต่ว่า ใช่ต้องมาแก้ถ้าเป็นสำหรับที่ศูนย์เราก็คือถ้าเปลี่ยนของศูนย์ ก็คือเขาจะมีทุกอย่างรองรับเราอยู่แล้วแต่ถ้าเปลี่ยนข้างนอกก็ต้องหาทางที่ เขาคือมันมีมาตรฐานหน่อยเขาทำได้ มันก็จะมีโค้ดนู่นนี่นั่นบอกก็ว่าไป